เจาะลึก Nissan Juke สองพันยี่สิบห้า สไตล์เฉียบเทคโนโลยีครบสมรรถนะตอบโจทย์ชีวิตเมือง Nissan Juke สองพันยี่สิบห้า กลับมาอีกครั้งพร้อมการปรับปรุงที่น่าตื่นเต้นในหลายด้าน ทั้งรูปลักษณ์ที่ทันสมัยยิ่งขึ้น การตกแต่งภายในที่หรูหราขึ้นเทคโนโลยีใหม่และทางเลือกเครื่องยนต์ที่ตอบสนองทั้งความประหยัดและสมรรถนะในการขับขี่ เหมาะสำหรับผู้ขับขี่ที่ต้องการความโดดเด่นและความสะดวกสบายในชีวิตประจำวัน การออกแบบภายนอกที่ไม่เหมือนใคร จะยังคงเอกลักษณ์ด้านดีไซน์ที่แตกต่างจาก SUV ทั่วไปด้วยเส้นสายตัวถังที่เฉียบคมไฟหน้าเลดทรงบูมเมอแรงและกระจังหน้าทรง V-Motion ที่เป็นเอกลักษณ์ของนิสสันรุ่นปี สองพันยี่สิบห้า นี้มีการเพิ่มทางเลือกสีตัวถังใหม่ เช่นสีเหลือง Iconic Yellow และสีแดงพิเศษเฉพาะรุ่น N Sport ล้ออัลลอยขนาด สิบเก้า นิ้วแบบใหม่ทำให้ตัวรถดูมีความสปอร์ต และยกระดับภาพลักษณ์ให้โดดเด่นยิ่งขึ้นบนท้องถนน ขนาดตัวรถยังคงเหมาะสมกับการใช้งานในเมือง ตัวถังยาวประมาณ สี่จุดสอง เมตร ทำให้สามารถจอดและขับขี่ในพื้นที่แคบได้อย่างคล่องตัว ห้องโดยสารที่หรูหราและล้ำสมัย ภายในห้องโดยสาร Nissan Juke สองพันยี่สิบห้า ได้รับการปรับปรุงทั้งวัสดุและการจัดวางองค์ประกอบให้ดูหรูหราและใช้งานง่าย แผงหน้าปัดออกแบบใหม่หมดตกแต่งด้วยวัสดุนุ่มพิเศษเบาะหนังสังเคราะห์แบบใหม่มีการเสริมฟองน้ำเพื่อความสบาย หน้าจอสัมผัสขนาด สิบสองจุดสาม นิ้วรองรับระบบ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายเป็นอุปกรณ์มาตรฐานนอกจากนี้ยังมีหน้าจอแสดงผลข้อมูลการขับขี่แบบดิจิทัลที่สามารถปรับแต่งได้ ผู้โดยสารด้านหลังมีพื้นที่วางขากว้างขวาง ส่วนท้ายรถมีพื้นที่เก็บสัมภาระ สี่ร้อยยี่สิบสอง ลิตรซึ่งมากพอสำหรับการใช้งานในชีวิตประจำวัน และสามารถขยายได้มากกว่า หนึ่งพันสามร้อย ลิตรเมื่อพับเบาะหลังลง เครื่องยนต์และสมรรถนะที่ตอบโจทย์ทุกสไตล์การขับขี่ในตลาดยุโรป Nissan Juke สองพันยี่สิบห้า มีเครื่องยนต์ให้เลือก สอง แบบได้แก่ หนึ่ง เครื่องยนต์เบนซิน หนึ่งจุดศูนย์ ลิตรเทอร์โบ สาม สูบ ให้กำลังสูงสุด หนึ่งร้อยสิบสี่ แรงม้าแรงบิด สองร้อย นิวตันเมตร จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ ดี ซี ที เจ็ด สปีด ระบบขับเคลื่อนล้อหน้าให้การขับขี่ที่คล่องตัวประหยัดน้ำมันเฉลี่ยประมาณ ห้าจุดแปด ลิตรต่อ หนึ่งร้อย กิโลเมตร สอง ระบบขับเคลื่อนไฮบริดใช้เครื่องยนต์เบนซิน หนึ่งจุดหก ลิตรผสานการทำงานกับมอเตอร์ไฟฟ้าและแบตเตอรี่ลิเธียมไอออน ให้กำลังรวมประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบสาม แรงม้าการเปลี่ยนเกียร์นุ่มนวลและสามารถขับเคลื่อนด้วยไฟฟ้าล้วนในระยะสั้น ช่วยประหยัดน้ำมันและลดการปล่อยมลพิษได้ดียิ่งขึ้น ระบบกันสะเทือนได้รับการจูนใหม่เพื่อการขับขี่ที่นุ่มนวลและมั่นคงแม้ในความเร็วสูง การเข้าโค้งทำได้อย่างมั่นใจและพวงมาลัยให้ความแม่นยำดีขึ้น เทคโนโลยีความปลอดภัยล้ำสมัย นิสสัน Juke สองพันยี่สิบห้า มาพร้อมระบบความปลอดภัยขั้นสูงภายใต้แนวคิด Nissan Intelligent Mobility ได้แก่ ระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติพร้อมตรวจจับคนเดินถนน ระบบเตือนเมื่อรถออกนอกเลนและช่วยควบคุมพวงมาลัย ระบบเตือนมุมอับสายตา กล้องมองภาพรอบทิศทาง สามร้อยหกสิบ องศา ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติ Cruise Control ระบบช่วยจอดรถอัตโนมัติในบางรุ่น นอกจากนี้ยังมีระบบ ProPilot ในรุ่นท็อปซึ่งช่วยควบคุมความเร็วและทิศทางของรถให้สอดคล้องกับการจราจรในเลนเดียวแบบกึ่งอัตโนมัติ เพิ่มความปลอดภัยและลดความเมื่อยล้าในการขับขี่ทางไกล สรุปภาพรวม นิสสัน Juke สองพันยี่สิบห้า คือ SUV ขนาดเล็กที่มีบุคลิกเฉพาะตัวอย่างชัดเจน โดดเด่นด้วยดีไซน์ภายนอกที่แปลกใหม่ ภายในหรูหราเครื่องยนต์ประหยัดน้ำมันและให้สมรรถนะที่ดี พร้อมเทคโนโลยีเพื่อความปลอดภัยและความสะดวกในการขับขี่ เหมาะกับกลุ่มคนรุ่นใหม่หรือผู้ที่ต้องการรถคันที่มีสไตล์แตกต่าง ใช้งานง่ายในเมืองและรองรับการเดินทางไกลได้อย่างมั่นใจ ในราคาที่สมเหตุสมผล